ช้างจัดอยู่ในประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวผู้มีงายาวเรียกว่าช้างพลาย ตัวผู้ไม่มีงาเรียกว่าช้างสีดอ ตัวเมียไม่มีงาเรียกว่าช้างพัง ช้างเอเชียแบ่งออกเป็นสี่สายพันธุ์ ช้างศรีลังกาจะมีรูปร่างขนาดใหญ่ ตัวสีดำ ขนาดใบหูใหญ่ ช้างอินเดียขนาดตัวจะเล็กกว่าช้างศรีลังกา สีตามจุดต่างๆจางกว่า ช้างสุมาตรามีขนาดตัวเล็ก สีผิวจาง ช้างบอร์เนียวมีขนาดเล็กที่สุดจนถูกเรียกว่าช้างแคระ ช้างผสมพันธุ์ ในรอบหนึ่งปีช้างจะผสมพันธุ์เฉพาะในช่วงฤดูหนาว ลูกช้างที่คลอดออกมาใหม่ๆจะมีถุงบางใสหุ้มลำตัว ลูกช้างจะอยู่กับแม่จนกระทั่งอายุสามปี
Let me go home. It'll all be alright. I'll be home tonight. I'm coming back home.